พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ผมก็ได้ทำการเล่นกับ ต้นมะพร้าวบอนไซที่เลี้ยงไว้ไปหลายต้นเลยทีเดียว นะครับ ก็มาถึง อีกต้นหนึ่ง นะครับที่ จะนำเสนอแบ่งปันพี่น้องทุกท่านที่ ทำมะพร้าวบอนไซอยู่ เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอตรงนี้เป็นในแบบฉบับที่ ผมฝึกหัดทำนะครับ ก็ต้นนี้เลี้ยงไว้หลาย หลายเดือนแล้ว นะครับเลี้ยงไว้หลายเดือน ได้มา แบบไหนก็อยู่อย่างนั้นเลย เพียงแต่ว่าผม ได้เริ่มทำการกรีดเยื่อกรีดใยกรีดกาบ เขาออกไปบ้างแล้วบางส่วนตั้งแต่ที่ ได้เข้ามานะครับอันนี้ก็ได้เปิดไว้ รอยอดน้อง ออกมาใหม่ สังเกตว่าใบจริงเริ่มมาแล้ว นะฮะใบจริงเริ่มมาอันนี้ก็เริ่มเป็นใบจริงแล้วครับเริ่มแตกตรงนี้ อันนี้ก็ใบจริงแล้ว นะครับเริ่มแตกออก นี่มีใบจริงอีกอันหนึ่ง ส่วนใบเลี้ยง ที่อยู่ด้านล่างก็มีอยู่หลายใบ ทีนี้สังเกตเขา มานานแล้วครับ อยากจะทำแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีวันนี้ก็เลยจะลองทำ นะครับ อืม แบบนี้ครับ คือ พี่น้องทุกท่านสังเกตตั้งแต่ โคนมาเลยนะครับเนี่ยที่มีราก คือผมยังไม่ได้ตัดก้านทางเขาออกนั่นแหละ นะครับยังไม่ได้ตัดก้านทางเขาออก ผมก็จะทำการ ตัดก้านทางเนี่ยบริเวณจุดนี้ หลายก้านทางเลยแหละนะครับที่จะตัดออก ตรงนี้ นับแล้วมีอยู่ประมาณสิบกว่าก้านทางนะครับรอบๆเนี่ย สิบกว่าก้านทาง คือถ้าตัดก้านทางตรงนี้ออกตรงนี้ออกเนี่ยรอบไปเนี่ยสักครึ่งหนึ่งห้าหก ก้านทางก็จะเป็นการ สร้าง ลำต้นไปในตัว แต่วิธีที่ผมสังเกตนะครับพี่น้องทุกท่าน สังเกตเหมือนผมไหมเวลา จะสร้างลำต้น ผมสังเกตว่าเวลาเราจะตัดสร้างลำต้นเนี่ย นะครับต้อง เหมือนกับประมาณว่ารอให้ ตรงขั้วก้านทางเขาเนี่ย นะครับบวมๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ยบริเวณตรงจุดนี้ เนี่ยครับ เนี่ยจุดนี้ ถ้าเป็นก้านทางอันนี้ก็เนี่ยครับบริเวณนี้ พอเราเปิดตัดก้านทางออกมันก็จะเป็นการ สร้างลำต้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปในตัว คือผมใช้วิธีสังเกตแบบนี้นะครับ นะอีกมุมหนึ่ง เนี่ยครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าตัดออกไปสักห้าหกก้านทาง ก็คงจะมาถึงระดับนี้เลยละครับลำต้นอาจจะได้ความยาวสักประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับนับจาก ขั้ว มาจากกะลา อันนี้ความยาวโดยประมาณนะครับ รูปทรงเขาก็จะ ประมาณแบบเอียงๆนิดนึง นะครับทรงแบบเอียงๆเนี่ยครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปผม ก็จะลงมือตัดเขาแล้วแหละ นะครับพี่น้องทุกท่าน เสร็จแล้วครับพี่น้องทุกท่านหลังจากที่ผม ทำการตัดใบทางเขาออกนะครับ สำหรับมะพร้าวบอนไซต้นนี้ รวมแล้วเนี่ยนะครับผมจัดการ ตัดใบทาง ที่อ้วนๆนะครับ เนี่ยครับอ้วนประมาณนี้ รวมทั้งหมด เจ็ดใบทางด้วยกัน ที่ตัดออกไป เหลือไว้ สามก้านใบทางเป็นพี่ใหญ่ นะครับ <coughs> แล้วก็ ทำการกรีด นะครับ เยื่อหุ้ม ของพี่รอง นะครับส่วนน้องเล็กนี่ผมยังไม่ได้ไปแตะต้องเขานะครับ ยังไม่แตะต้องปล่อยนะครับปล่อยไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ก็จะได้ความยาวของ ลำต้นที่ผมประมาณการไว้แต่ที่แรก นะครับ ได้ความยาวมา ประมาณหนึ่งนิ้วอย่างที่ว่า นะครับหนึ่งนิ้วความยาวในที่นี้คือ หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับ ไม่ใช่หนึ่งนิ้วมือผมนะฮะ <laughs> ความยาวประมาณหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับ นี่คือเป็นวิธีการที่ผม สร้างลำต้นเนาะ จากการกรีดใบทาง คือผมจะไม่ค่อย รีบกรีดใบทางที่เป็น พี่ใหญ่ที่ออกมาก่อนหน้านี้ออกไปสักเท่าไหร่เพราะว่า เคยมีครับเคยมีประสบการณ์อยู่ต้นหนึ่งรีบกรีดเข้าไป โอ้ ผลออกมานะครับ ต้นนี้เรียวเลยเรียวปลายคือจะทำให้ บริเวณลำต้นตรงนี้นะครับมันจะไม่สม่ำเสมอขึ้นเป็นลำขึ้นแบบนี้คือคือผมต้องการให้มันขึ้นเป็นลำนะครับด้วยระยะเวลา นานกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ นะครับ คือที่ผมบอกแบบนี้ก็คือว่าผมมีอยู่ต้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับมีอยู่ต้นหนึ่ง เนี่ยครับ ตัวเนี้ย น้อง คือผมรีบกรีดเกินไป นะครับมันเลยทำให้ เรียวเลยอ่ะเนี่ยครับ ทำให้ต้นมันลำต้นมันเรียวขึ้นไป นะครับผมก็เลยเลือกใช้วิธี อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี้ย เนี่ยครับ ลองสร้างแบบนี้ดูบ้าง นะครับว่าจะเป็นลำต้นที่ เสมอขึ้นไปเป็นลำดับลำดับหรือเปล่า ประมาณนั้นเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องราวของการ ลงมือทำฝึกหัดสำหรับผมนี่แหละครับพี่น้องทุกท่านแล้วผมก็นำมา แบ่งปัน นะครับให้กับพี่น้องทุกท่านที่ ได้ทำ มะพร้าวบอนไซอยู่ ถูกผิดอย่าว่ากันนะครับพี่น้องทุกท่านนะ <laughs> อ่าคือผมทำแล้วก็ ลองพิสูจน์ตามความคิดของผมเองด้วยนี่แหละนะครับ แต่จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ เรียนรู้นะครับก็พี่เรียนแบบทำซ้ำพี่น้องทุกท่านที่ ได้แบ่งปันในเรื่องราวของการเลี้ยงมะพร้าวบอนไซนั่นแหละครับ เอาละครับเดี๋ยว ต้นนี้ นะครับติดตามกันในลำดับต่อไปว่า รูปทรงรูปร่างเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังอยู่ในถุงดำอยู่ ยังไม่ได้ย้ายลงกระถาง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณผู้นำทุกท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม รับชมรับฟัง ในแบบฉบับของ บอนไซมือใหม่อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้นะครับ ขอบคุณไว้ณที่นี้ สวัสดีครับ